นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ขอนอบน้อมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระอุปัชฌายะเป็นต้น ขออนุโมทนา กับทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการสนับสนุนในทุกๆด้านแห่งการ รักษาพระศาสนา ตามรอยองค์พระบรมศาสดา อนุโมทนาบุญอนุโมทนาโมทนาสาธุ บัดนี้ก็ได้เวลาที่เราจะได้ สนทนากันสักเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้ เข้าสู่ช่วงเวลาของการพักผ่อนเสียที วันนี้ที่จังหวัดตราด ฝนตกเป็น บางสถานที่ นั่งรถไป ก็มีตกอยู่บางแห่ง ไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นๆเป็นยังไงบ้าง คุณโยมอุบลชูสรานนท์อาตมากำลังอ่านคอมเมนต์ นายโยมก็กราบสาธุสาธุ จากจังหวัดไหนกันบ้างประเทศไหนกันบ้าง โยมลองพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะ จังหวัดไหนบ้าง ก็ขอให้เราได้ฟังธรรมก่อนที่จะได้ พักผ่อนกัน สักพักหนึ่ง มาระลึกถึงความดีขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ที่พระองค์ทรงค้นพบ สัจธรรม ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ เสมอ อากาศร้อนมากนะโยมพิมพ์มาบอกอากาศร้อนมากที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพร้อนมาก นะที่จังหวัดตราดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่โยมวันนี้ ถือว่าฝนตกลงมาแล้วอากาศ เย็นขึ้นเลยทีเดียว แบบค่อนข้างเยอะทีเดียว โยมสุดฤดีบอกว่ามาจากกรุงเทพมหานครโยมกนกพรบอกสงขลาค่ะ นะโยมมาจากพิมพ์จากประเทศลาวนะพี่น้องสปป.ลาวอำเภอพร้าวเชียงใหม่ จังหวัดชุมพรจังหวัดสระแก้ว โยมศักดิ์พระปรงนะจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสุโขทัย นะจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนครปฐม จังหวัดเชียงใหม่ร้อนมากค่ะ เออไม่ทราบว่าเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างโยมตอนนี้เอ่อเรื่องของฝุ่นควัน สาหัสมากไหม จังหวัดน่านร้อนมากค่ะ วันนี้ก็มี สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่าน ประสานงานมา บอกติดต่อจะให้ไปบรรยายธรรมที่จังหวัดน่าน จังหวัดลพบุรีจังหวัดบุรีรัมย์ นนทบุรี กรุงเทพอากาศร้อนเชียงใหม่อากาศร้อนชนสงขลาลพบุรี กรุงเทพร้อนมาก ทุกจังหวัดก็คงอยู่ในอุณหภูมิใกล้เคียงกัน นะรังสิตร้อนมากค่ะ นนทบุรี ก็คงจะร้อนเหมือนกันนนทบุรีก็ร้อนมาก ใครเขาถามว่าร้อนไหมก็ตอบเขาไปนะโยมนะว่าไม่ ไม่ร้อนเหรอ ไม่ ไม่ร้อนใช่ไหม ไม่ <laughs> ไม่ร้อนเหรอ หอมอไอไหมไหมโทไม่ไม่ต้องถามซ้ำแล้วนะ ไม่เกรียม บุรีรัมย์ ร้อนมากบางซื่อร้อนมากบางแคร้อนมาก โยมแต่ละจังหวัดก็คงจะอากาศคล้ายๆกัน เวลาพอ เวลาพอเรานำ ผลไม้ไปถวายพระ เขาบอกถวายมังคุดแล้วชีวิตจะคุดคุดจริงไหม ได้ยินโยมเขาบอกว่าถวายมังคุดแล้วชีวิตจะคุด แม่ก็อย่าไปติดตามชื่อเลยโยมมันก็มันก็เป็นชื่อสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นแหละ นะ วันนี้ก็พา โยม น้าน้า ป้าป้ายายยาย โยมแม่พี่ๆน้องๆไป ถวายภัตตาหารเพลนะกับสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดคลองจาก ที่สิงคโปร์ร้อนมากค่ะโยมสิงคโปร์ก็ร้อน วันนี้พาโยม ไปถวายภัตตาหารเพลกับสามเณรนะโยมก็ไปช่วยกันทำ ไปตั้งแต่เช้า ก็ฝ่าลมฝ่าฝนฝ่าแดดกันไป ก็ร้อนจัดเหมือนกันในช่วงเช้าๆแต่ก็แป๊บเดียวฝนตกเย็นเลยอากาศดีขึ้นเยอะเลย เชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งของโลก พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้โหขนาดนั้นเลยเนาะ วันนี้ <coughs> ไปถวายภัตตาหารเณรกันแล้วก็ได้มี โยมมานำเงาะนำมังคุดมานะก็อย่าถ่ายเป็นธรรมะสักตอนหนึ่งบอกว่า ถวายมังคุดแล้วชีวิตมันจะคุดคุดเนี่ยมันจะจริงไหมมันจะเป็นไปได้ไหม โยมก็บอกมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้ามันคุดไม่ต้องถวายพระก็ไม่ต้องฉัน <laughs> งั้นถ้าถวายมะยม ถวายมะยมแล้วชีวิตจะได้รับการนิยมชมชอบเนี่ยมันจริงไหม ก็บอกมันก็ไม่จริงหรอกค่ะท่าน ถ้าไม่ได้ทำความนิยมชมชอบไม่ได้ทำให้คนเขา นะ ชื่นชมชื่นใจไม่ได้รับประโยชน์เขาก็คงไม่นิยมหรอก นะไม่ได้เกี่ยวกับผลไม้ ถวายระกรรม นะชีวิตจะมีความระกำช้ำชอกจริงไหมนะ มันก็ไม่จริงตามชื่อหรอก นะ ว่าคนคนนั้นทำชีวิตให้ตกระกำลำบากไหม มานั่งคิดนั่งแค้นนั่งเศร้านั่งโศกจนชีวิตระกำไหม นะชีวิต ชอกช้ำระกำใจไหม ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองใช่ไหมโยม แล้วบางทีโยมก็นะบางคนก็ถามถึง ความสุขใจของเราเนี่ย ความสุขใจของเราเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างแล้วมันจะเกิดความสุขใจเนี่ยความสุขใจมันอยู่ที่ปลายทางใช่ไหม เนี่ยอาตมาเขียนไว้ว่าความสุขใจที่ปลายทาง ต้องเริ่มสร้าง ตอนเดินทางนั้นใช่ไหม ไปรอสุข ที่ปลายทาง ชอบกลปะไร ต้องเริ่มสร้างความสุขใจตั้งแต่ตอนเดินทาง อ่าจริงไหมโยม นะเวลาพอเราจะไปนั่งดูทะเลสวยๆ จะไปนั่งดูทะเลแบบสบายใจ จะสบายใจได้ไหมถ้าหากว่าในขณะกำลัง กำลังนั่งรถไปแล้วก็ มีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเองบนรถ เวลาอะไรมาตัดหน้านิดหน่อยก็ไม่ให้อภัยมีการด่าทอมีการใช้คำพูดหยาบคาย รุนแรงกันไปตลอดทั้งทาง ไปนั่งดูทะเลจะสวยไหมโยม นะก็คงไม่สวยใช่ไหมโยม นะก็คงไม่สวย ก็เพราะว่า ก็ทะเลก็สวยนั่นแหละนะความงดงามของทะเลก็เหมือนเดิมจะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับใจที่ปรุงแต่ง แต่ตอนเดินทางไปจิตไม่ดีเลยไม่สบายใจเลย จิตใจเศร้าหมองไปตลอดทั้งทาง นะก็มีความสำคัญมากๆเลยนะโยมนะเรื่องของการเดินทางไป บางคนบอกว่าเดี๋ยวพออายุมากขึ้น จะได้สบายเสียที นะอายุมากขึ้นจะได้สบายเสียที จะได้กินเงินเกษียณ จะได้อยู่ในวัยของ กินเงินบำเหน็จบำนาญจะได้สบายใจเสียที นะก็เลยบอกว่า แต่ถ้าตอนเดินทางไป ถ้าตอนเดินทางไปแล้ว จิตใจไม่สบาย ในขณะกำลังทำงาน แล้วก็มีความเครียดสะสมอยู่กับงาน ตอนบั้นปลายชีวิตก็หลายคนที่เคยเห็นก็เป็นเส้นเลือดสมองแตก สบายไหมโยมอันนี้ ก็ไม่สบาย งั้นถ้าตลอดชีวิตของการสะสมการทำงานแล้วพยายามบริหารจิต บริหารจิตไม่ให้เป็นทุกข์กับ งานมากจนเกินไป ตอนบั้นปลายโอกาสเสี่ยงที่จะเส้นเลือดสมองตีบแตกตันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็มีน้อย นะหรือว่า ต้องฝึกหัดทำใจให้เป็นบริหารจิตให้เป็น พอตอนบั้นปลายของชีวิตเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยความเหงาจากการที่เคยทำงานแล้วต้องหยุดทำงานเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยาก ข้อนี้เป็นจริงไหมโยม เนาะงั้น ความสุขที่ปลายทาง มันก็ต้องเกิดจากการสะสมในขณะที่กำลังเดินทางไปจริงไหมโยมข้อนี้ อาตมาเขียนไว้คำว่าแทงซ้ำ มีคำว่าแทงซ้ำ ไหนลองคิดเป็นคำคล้องจองขึ้นมาสิ <coughs> แทงซ้ำ คนอื่นด่าว่านินทา ก็หนึ่งครั้ง แต่เรานั่งทบทวนคำด่านั้นมากหลาย เหมือนเขาด่าคือเอามีดมาแทงกาย และเขาก็วิ่งหนีไปหายไปไม่รู้เลย แต่เรากลับนำมีดนั้น มาแทงซ้ำ แทงรัวๆซ้ำๆเจ้าข้าเอ๋ย มาแทงซ้ำตัวเองจนพรุนเลย จะว่าเขาเลวร้ายกว่าเรา อย่างไรกัน ถ้าเขาแทงเพียงหนึ่งครั้งแล้วหายจ้อย แต่เราค่อยๆบรรจงแทงซ้ำซ้ำอยู่นั่น ก็ไม่รู้ว่าใครทำให้เจ็บมากกว่ากัน เหมือนคำด่านินทานั้นที่เราย้ำซ้ำจน ไม่สบาย จบแบบงงๆเหมือนกัน <laughs> อ้าวคำว่าแทงซ้ำจริงไหมโยม หืมจริงไหม บางทีนะโยมเรื่องเดิมๆซ้ำๆคนก็เอามาคิดซ้ำๆวนๆนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำความเจ็บนั้นซ้ำๆทั้งๆที่คนที่เขา คนที่เขา ทำร้ายเราก็อาจจะทำร้ายเพียงแค่ครั้งสองครั้งหรือเขาอาจจะทำร้ายก็จริงแต่ว่า เราก็ไม่ได้ยินไงแต่ได้ยินอยู่ครั้งหนึ่งหรือว่ามีคนมาเล่าให้เราฟังครั้งหนึ่ง แต่เราก็เก็บไว้ พอเก็บไว้มันก็เหมือนกับเป็นการมีข้อมูล ให้มาตอกย้ำ แล้วก็มาคิดซ้ำเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นซ้ำซากอยู่ ก็เหมือนชักมีดเล่มเดิมที่เขาแทงแทงเสียบอยู่แล้วก็เอามาแทงซ้ำทำไมต้องว่าฉันทำไมต้องด่าฉันทำไมต้อง เออเราก็ดีกับแกแกไม่ดีกับเรา ก็คิดซ้ำแทงซ้ำ เรื่องเดิมๆซ้ำๆก็เป็นทุกข์เยอะเหมือนกันนะโยม นะเพราะว่าทำซ้ำในทางกุศล ก็เป็นกุศลกรรม ที่ถูกกระทำซ้ำๆอันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่ออกมาทางด้านจิตใจว่า เมื่อทำซ้ำบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกแล้วบอกเล่าว่าจริงๆเราดีหรือไม่ดี นะเพราะการทำซ้ำในทางกุศลกรรม มันก็จะเป็นบารมี คำว่าบารมีตัวนี้ก็หมายความว่า ไม่ใช่ไปนึกถึงเรื่องความวิเศษวิโสหรืออะไรแต่ชาติไหนแต่ปางไหนนะ บารมีก็หมายถึงคนคนหนึ่งได้ทำความดี ดีจนกลายเป็น คนอื่นสัมผัสได้หรือไม่ต้องรอให้คนอื่นสัมผัสได้ก็ได้ ตัวเองรู้ใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำดีจนซ้ำๆทำกุศลกรรมซ้ำจนกระทั่งตนเองรู้สึก ปลื้มใจ หาข้อตะขิดตะขวงใจตัวเอง จิตมันไม่ฟุ้งซ่านออกไป จนกลายเป็นสภาวะจิตที่เศร้าหมอง หรือถ้าคนอื่นเห็น ได้ยิน คบด้วย สัมผัสเกี่ยวข้องด้วยประการใดๆแล้วเขาสัมผัสได้เพราะการที่เราทำซ้ำนะว่าคนคนหนึ่งเขาทำดีซ้ำๆจน เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่การสร้างภาพ เขาทำซ้ำจนเรารู้สึกว่า คืออุปนิสัยของเขา นี่แหละโยมบารมี บารมีไม่ได้ไปมองถึงอดีตชาติเก่าแต่ไหนแต่ไรนะ นะไม่ได้ไปมองถึงความวิเศษวิโสความพิสดารพันลึกอะไรนะ แต่มองในชาติปัจจุบันนี้เลยทีเดียวว่าคนคนนี้ทำดีซ้ำจนกลายเป็นความน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือจนความจนนำไปสู่ การเคารพนับถือ นำไปสู่ การ น้อมที่จะนำมา ปฏิบัติตามด้วยความนับถือ เพราะพฤติกรรมของเขาทำดีจนซ้ำซ้ำจนมากพอ กลายเป็นบารมีสมควรแก่ความน่าเชื่อถือกลายเป็นบุคคลในตำนานแห่งการเคารพยกย่องบูชา อันนี้นะไม่ต้องไปมองถึงอดีตไหนแต่ไรชาติก่อนชาติไหนวิเศษวิโสอะไรเรื่องบารมี มองตรงนี้ นะจะเป็นเรื่องสำคัญมาก เอางั้นก็อย่าไปทำซ้ำในเรื่องของความไม่ดี นะหรือบางทีไม่มีใครรู้เรา แต่เราก็รู้ตัวเองใช่ไหมโยมว่าบางที ก็ สร้างความเศร้าหมองให้กับจิตของตัวเอง ซ้ำๆบ่อยๆ ปลนเปลือความเศร้าหมองของใจจนกลายเป็น ตัวเองก็ไหว้ตัวเองไม่ลง ตัวเองก็ปลื้มใจกับตัวเองไม่ได้ คนอื่นก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้มีความเศร้าหมองของใจอยู่เสมอ จนกลายเป็น ความน่าเชื่อถือความน่าศรัทธาการที่จะน้อมนำมาปฏิบัติตามก็ไม่เกิดขึ้นนี่เรียกว่าไม่มีบารมี เอางั้นทำซ้ำจนกลายเป็นบารมีนะโยม มีบางคนสงสัยอะไรบ้างโยมลองพิมพ์พิมพ์ไว้นะ เนี่ยอาตมา เขียนไว้คำว่า รถลาก สี่พัน รถลาก สี่พัน ในเวลาพอมีมีอะไรอาตมาก็จะเขียนเป็นคำสั้นๆไว้เวลาพอพูดไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะจะพูดอะไรต่อยังไงตันๆก็เหลือบตามองรถลาก สี่พัน ปุ๊บอ๋อรถลาก สี่พัน คือยังไง อ่าก็เอาเป็นคำ คล้องจองก่อนแล้วกันว่า คนขับรถ ยางรั่ว บนถนน ก็สับสนว่าจะไปอย่างไรหนอ ก็โทรเรียก รถมาลาก รอนานพอ แต่ก็มีรถลาก กำลังวิ่งมา พอมาถึงก็เจรจาราคาลาก พร้อมด้วยฝาก ให้ ไปปะยางซ่อมแล้วหนอ เขาบอกสี่พันโอ้โหมันมากพอ แต่เวลานี้ยังไงก็ต้องยอมจ่ายถึงสี่พัน นั่งรถไป รถลากมาลากแล้ว ไม่คลาดแคล้วก็คิดแก้แค้นหนอ ว่าแกลากตั้งสี่พันต้องหนักพอ ฉะนั้นฉันก็เหยียบเบรกให้ล้อหยุด ทั้งหมดเลย รถที่ลากก็ลากรถที่ล้อไม่หมุน กลายเป็นวุ่นเพราะน้ำมันหมดมากหลาย แรงของรถ ก็ต้องใช้กำลังตั้งมากมาย รถแทบพังเพราะลากไปสี่ล้อรถข้างหลังไม่หมุนเลย คนที่อยู่ข้างหลังบังคับรถ ไม่สลดนั่งสะใจนิ่งเฉยๆแกลากรถของฉันหนักๆเลย มามา ทำให้ฉันต้องจ่ายถึง สี่พัน แกก็ต้องลากรถหนักไปใช่ไหม และสุดท้ายกรรมข้อนี้เกิดกับใคร โยมลองขาน ว่าดูสิ รถคันหลังก็พังพัน สี่ล้อนั้นยางก็แตกทั้งหมดเลย ก็เลยกลายเป็นจะให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นย้อนมาถึงตัวเสียแล้วนี่ ในเรื่องนี้ก็บอกกับทุกท่าน ว่าถ้าหาก นึกถึงเรื่องรถ สี่พัน อย่าแก้แค้นกันเพราะ ไม่อยากเห็นใครเจ็บมากไปกว่าเดิม งงเหมือนกัน พูดไปก็งง ไม่รู้จะต้องให้มันเป็นคำคล้องจองทำไมมันคล้องจองหรือเปล่าก็ไม่รู้งงเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ให้มันจำเจ เพื่อจะบอกว่า รถคันหนึ่งอะโยมเขาก็ยางรั่วแค่ล้อเดียวแต่ก็โทรเรียกรถมาลากไปก็เขาบอก สี่พัน นะครับเฉพาะค่าลากไป เอา สี่พัน งั้นโอ้โหคิดแพงจังเลย เขาก็ ลากรถไป คนที่อยู่ คันที่ยางรั่วก็ต้องบังคับรถตามหลังไปใช่ไหมคันแรกก็ลากไป พอลากไปแล้ว อืม งั้นแกคิดฉันแพงแกก็ต้องลากของหนักก็แล้วกันงั้นเหยียบเบรกหมดเลยสี่ล้อ เหยียบเบรกดึงเบรกมืองั้นแกก็ต้องลากของหนักเอาแบบล้อไม่หมุนไปแล้วกันฉันจะได้คุ้มราคา สี่พัน หน่อย ปรากฏว่าหมดเลยสี่ล้อยางพังหมดเลย ต้องเปลี่ยนทั้งล้อทั้งกระทะก็พังด้วยเปลี่ยนกระทะเปลี่ยนแม็กอีกสี่อัน เห็นไหมโยมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เรื่องนี้ก็เอามาเตือนใจตัวเองว่า คนบางคนคิดจะแก้แค้นคนอื่น คิดจะแก้แค้นจนตัวเองก็เจ็บตัว นะหวังจะให้เขาเจ็บเขาก็เจ็บนั่นแหละแต่ตัวเองก็เจ็บไปด้วย อันนี้ เกิดขึ้นเยอะเนาะในสังคมเรา แก้แค้นกันสุดท้ายก็ได้แค่ความสะใจ นะแก้แค้นสุดท้ายก็ได้แค่ความสะใจ แต่ปัญหามากมายก็ตามมาอีกเยอะเลย ได้แค่ความสะใจแต่ก็ไม่คุ้มเลยกับการติดนิสัยของการที่คิดจะแก้แค้น ไอ้แก้แค้นแบบฉลาดฉลาดมันก็มันมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละโยมนะแต่มันก็ยังดีกว่าแก้แค้นแบบ ไม่ฉลาด เอางั้นการที่นะเราจะใช้ชีวิตอยู่ แล้วคิดจะไปแก้แค้นนะพระพุทธเจ้าบอกพึงชนะคนโกรธด้วยความ ไม่โกรธ พึงชนะคนชั่วด้วยความดี นะเขายิ่งชั่วมาเราก็ดีไป ยังไงก็ไม่ขาดทุนละโยมมันก็อาจจะไม่ได้ความสะใจเท่าไหร่หรอกมันไม่สะใจแต่มันมันคุ้มค่ากว่ากันเยอะ ในการที่จะต้องไปทำร้ายกันไปถึงขนาดกระฆ่าแกงกันมันก็ได้แค่ความสะใจอ่ะมันสะได้ความสะใจแน่นอน อืมแต่มันไม่จบ มันก็มีความทุกข์ติดตามมาอีกเยอะเลย อ่ะโยมก็พยายามดูคอมเมนต์ก็ สุดท้ายใครหนักกว่านะ <laughs> คุณโยมสิทธิพรพิมพ์มาบอกสุดท้ายใครหนักกว่า อ่ามันก็ เห็นไหมโยมแก้แค้นเขาอะแก้แค้นเขาตัวเราก็ทุกข์หนักเลย อ่าวันนี้ ไปทำกิจการงานอะไรมากันแล้วมีความทุกข์เดือดร้อนอะไรยังไงกันบ้างก็ มาฟังธรรมะกันแล้ว นะก็อยากจะให้ได้ข้อคิด นะสักเล็กๆน้อยๆติดตัวกันไป อาโยมตั้งใจนะ อุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกันในขณะที่ท่านทั้งหลาย ได้ นะนั่งฟังข้อคิดไปนี้จิตก็เป็นกุศลแล้ว ดีแล้ว กล่าวคำอุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัจชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัจชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ บัดนี้เราก็ได้สร้างบารมีร่วมกันนะทั้งการฟังข้อคิด ธรรมะ เพื่อจะได้น้อมนำไปปฏิบัติตามสมควร แก่ความสามารถของเรา นะแล้วก็ได้ภาวนาร่วมกันในรูปแบบของการอุทิศส่วนกุศล ก็นับว่าเป็นมงคลแล้วนะก็ขอให้ความดีนี้ จงสถิตมีแก่เราท่านทั้งหลายน้อมใจบูชาพระรัตนตรัย ในทุกช่วงเวลาด้วยการน้อมนำพระธรรมมาปฏิบัติตามสมควรแก่ความ สามารถแห่งเรา ขอให้ตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมตลอดไปเถิดท่านสาธุชน อายุวันโนสุขังพรังเทิน วันนี้ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะโยมนะ สาธุ